ภาพรวมชะตาชีวิตของท่านที่เกิดนักษัตรปีกุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านได้สี่ดาวค่ะ นิยามชีวิตของท่านคือ เงินมาจากหลายทาง มีโอกาสเลื่อนขั้น ทำงานต่างประเทศ เจอคนที่ใช่ที่ใจตามหา พศของท่านที่เกิดนักษัตรปีกุนคือ พศสองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ พระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุดอยตุง จังหวัดเชียงราย ท่านสามารถนมัสการพระธาตุประจำปีเกิดได้จากในคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับสีนำโชคคือ สีดำ สีน้ำเงิน สีเทา สีขาว สีเงิน และสีทองค่ะ ในด้านการงาน ท่านที่เกิดปีกุนที่ทำงานประจำ ท่านมีดาวฤกษ์มงคล หวนช้าง ซึ่งจะเอื้อต่ออาชีพการงาน โดยเฉพาะการต่างประเทศ จะมีความก้าวหน้า มีโอกาสได้ปรับตำแหน่ง ถูกส่งไปดูงาน ไปฝึกอบรม หรือได้ทุนการศึกษา ดังนั้นให้ท่านเร่งพัฒนาตัวเอง ภาคเพียร ขยัน อดทน จะทำให้ดาวมงคลส่งผลได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แต่ข้อควรระวังในปีนี้คือ ความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิด แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะ สำหรับท่านที่หางานต้องการเปลี่ยนงาน ถือเป็นปีที่ดีมาก แต่ก็อย่าใจร้อน ให้เลือกดูบริษัทที่มีความมั่นคง บริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะให้ผลตอบแทนที่ดี ให้หาข้อมูลของบริษัทที่จะไปสมัคร การเดินทาง ถ้าได้ที่ทำงานใกล้บ้านก็จะดีกว่าค่ะ ให้เตรียมตัวการสอบสัมภาษณ์ บุคลิกภาพ แล้วก็ภาษาไว้ให้พร้อมนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจ อาชีพอิสระ การค้าการขาย ท่านต้องพยายามหาช่องทางใหม่ๆเสริม ให้เพิ่มจากฐานลูกค้าเดิมที่มี โดยเฉพาะจากประเทศใกล้เคียง ลูกค้าที่พร้อมจ่าย แล้วก็มีกำลังซื้อสูง ให้เน้นการขายเงินสดเป็นหลักค่ะ สำหรับอาชีพอิสระ ให้ท่านใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย เช่น ช่างซ่อม นายหน้า ตัวแทน ก็ให้ทำวิดีโอไว้ทุกงาน เพื่อนำเสนอประวัติผลงานที่ผ่านมา เพื่อสร้างความมั่นใจต่อลูกค้า สำหรับอาชีพค้าขาย ให้ท่านลองปรับแต่งหน้าร้าน การจัดวาง หีบห่อ การแต่งตัว แต่งหน้า ความสะอาด จะช่วยสร้างโอกาสและก็ความเชื่อมั่น รวมถึงความสุภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะบางทีลูกค้าซื้อ ลูกค้าติด เพราะอัธยาศัยของคนขายนะคะ ในด้านการเงิน การเงินจะมีความคล่องตัวขึ้นจากการงานและก็การปรับเงินเดือน สำหรับท่านที่ทำการค้าการขายก็จะกลับมาฟื้นตัว มีรายได้หลายทาง และบางท่านมีโอกาสได้เงินจากออเดอร์ที่ขอชะลอไว้ก่อนหน้านี้ บางโครงการที่พักไว้ก็จะเริ่มกลับมาทำต่อ ท่านมีโอกาสได้รับรายได้จากต่างประเทศ ช่วงต้นๆปีการเงินก็จะค่อยๆเริ่มดี แล้วก็จะไต่ระดับไปเรื่อยๆ แล้วก็จะดีมากในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ระหว่างปีอาจจะไม่หวือหวามาก ดังนั้นถ้าท่านจะซื้อของมีค่า มีราคา ต้องวางแผนให้ดีนะคะ ว่าทั้งปีจะมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ มีเงินออมเพียงพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายส่วนตัว ครอบครัว ฉุกเฉิน แล้วก็ภาระประจำ เช่น ค่าประกันรถ ประกันชีวิต ค่าบ้าน ค่าเล่าเรียนลูก สำหรับท่านที่ทำธุรกิจ อาชีพอิสระ การค้าการขาย ให้เน้นเรื่องการขายสินค้าด้วยเงินสด ลดระยะเวลาการให้เครดิต ถ้ามีการโอนก่อนส่งของ ก็จะดีมากค่ะ ให้มีการวางระบบเงินมัดจำไว้ด้วยนะคะ สำหรับอาชีพอิสระ ท่านมีโอกาสได้เงินก้อน ซึ่งอาจจะมาจากหลายทาง เพราะยุคนี้ต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพ เช่น บางท่านเป็นนายหน้า เป็นตัวแทน ก็รับงานซ่อมแซม แล้วก็ขายของไปด้วย ซึ่งงานเสริมของท่านมีโอกาสทำรายได้ให้ดีมากในบางช่วงค่ะ สำหรับอาชีพค้าขาย เน้นทำการขายผ่านออนไลน์ควบคู่กันไป เป็นการส่งเสริมกัน ถ้าท่านสามารถส่งของได้เอง บริเวณรัศมีไม่ไกลมากก็จะยิ่งดี ให้เน้นบริการดี ไว มีแถม มีโปรโมชั่นให้กับลูกค้า จะสร้างลูกค้าประจำได้เยอะค่ะ ในด้านสุขภาพ ให้ท่านระวังสุขภาพเกี่ยวกับความดันโลหิต โรคเบาหวาน โรคอ้วน การเกี่ยวข้องกับงานสังสรรค์รื่นเริง การกิน การดื่ม ให้ระมัดระวังพอประมาณ เพราะว่าดาวทางด้านสุขภาพของท่านอาจจะด้อยหน่อย เนื่องจากว่าดาวของการงานที่ดีมาก ทำให้บางช่วงทำงานหนัก ท่านขาดการพักผ่อน อาจจะไม่ระมัดระวังเรื่องการกิน แล้วก็การพักผ่อน บางครั้งสังสรรค์กลางคืน เช้ามาก็ทำงานเลย ก็อาจจะเบลอๆ ก็ขอให้ท่านประเมินกำลังตัวเองด้วยนะคะ ในด้านความรัก คนโสดจะเป็นปีที่ดีค่ะ ท่านมีโอกาสพบเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ คนที่ใจตามหามานาน ท่านจะเจอคนหลากหลาย มีทั้งคนหน้าตาดี หน้าที่การงานดี บางคนก็เป็นเพื่อนของเพื่อน เจ้าของกิจการ บางคนก็สูงวัยกว่า อาจจะพบเจอกันจากการไปทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น การออกกำลังกาย ไปเที่ยว ไปทานอาหาร หรือจากการทำงาน การเดินทางไปประชุม ไปติดต่องาน อบรม สัมมนา จะมีบางคนที่คุยเรารู้สึกว่าคลิก ชอบอะไรเหมือนๆกัน คุยกันได้ทุกเรื่อง เพราะคิดคล้ายๆกัน มีเป้าหมายในชีวิตเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คบแล้วก็อยากเดินทางไปสู่ความมั่นคง ความเจริญก้าวหน้า ปีนี้ท่านมีโอกาสเลือกที่จะเดินหน้าไปกับคนบางคน อย่างจริงจังค่ะ ท่านที่มีคู่ มีแฟน ให้ระวังการน้อยอกน้อยใจในเรื่องที่คิดไปเอง อย่าปล่อยให้ปัญหาที่สงสัยข้ามวันนะคะ ให้เคลียร์กันให้จบในวัน ด้วยเหตุและก็ผล ความรัก ความเข้าใจ ให้โปร่งใสในทุกเรื่องต่อกัน ถ้ามีความรักให้กันก็ต้องรับฟัง และก็ยอมกันในบางเรื่องนะคะ เช่น ถ้าเป็นประเด็นเรื่องการสังสรรค์ ก็อาจจะยอมลดลง ถ้าเป็นเรื่องทำงานมากเกินไป ไม่มีเวลา ก็จัดสรรเวลา หาเวลาว่างอยู่ด้วยกันมากขึ้น เมื่อกลับบ้านมาดึก ก็ให้คอยทานข้าว หาผลไม้ น้ำเย็นๆ เอาอกเอาใจ อย่าให้มีระยะห่าง ให้บ้านเป็นสถานที่ที่สบายใจที่สุด สร้างความรู้สึกที่ว่า เมื่อไรก็ตามที่นึกถึงความรักและความสุข ให้นึกถึงเราแล้วก็บ้านค่ะ